สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่สถานที่ที่ถ่าย MV เพลงใหม่นะคะ ครูเขาบอกให้ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไป
ไปดูกัน
ดูนักแสดง
ตอนนี้นะคะเลิฟซีนก็กำลังลงชุบแป้งนะคะ เพื่อจะเอาไปทอดให้เรากินตอนกลางวัน
ชื่ออะไรนะ
เลิฟซีน
Love Scene
เหมือนจับหมูในเล้าแล้วก็มาแต่งหน้า
ชื่อ Love Scene จริงป่ะ
พี่
พี่อย่าลงเยอะนะ เดี๋ยวมือพี่ได้ หน้าพี่เขาเหมือนถนนลูกหลัง จริงๆ
ไปพูดอ้อมๆเลยเหรอ
อ๋อเหรอ หน้าช่าง
ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นไปชั้นข้างบนไปถ่ายฉากลงยิมป่ะ ฉากแรกของโรงเรียน
ทิวไหนบอกโรงเรียนว่าแก
และนี่ก็คือฉากแรกที่เต้นของวันนี้นะคะ
ให้ออกกำลังกาย เราจะเต้นท่าไหนจะเต้นท่าไหนจะเต้นท่าไหนกันดี
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะถ่ายฉากในห้องวินนะครับ ดูมีอุปกรณ์ด้วยแล้วก็มีแต่งเพราะแอนนี่ เขาสวยนะครับ แต่เขาใจร้ายอะ
น้ำเปล่าผสมกับกาว
เนี่ยเป็นขนม แล้วนี่ยังมาสายอีกเหรอ ทนไม่ไหวแล้วนะ ออกมาขนาดเดียวนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาตื่นตื่นตื่นไม่เรื่องเอา ลุก มาข้างหน้าเลยค่ะ
และนี่ก็คือคุณครูแอนของเรานะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่องขอบสนามนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องๆเฮฮาทีวีด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์นะคะฉากทำสลามโหดมากเลย
โหดเป็นไงคะ สอนถูกไหมเอ่ย
โหดมาก
สอนถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะปกติพี่ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างงี้ค่ะ ปกติพี่ก็ตั้งวงเล่นไพ่เล่นอะไรอย่างงี้ อะไรคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่แอนแล้วก็น้องๆเฮฮาทีวีด้วยนะคะ ใน MV ที่มีชื่อเพลงว่า
ออกกำลังกายค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
บาย
ยืน กิน
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายฉากห้องเรียนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายฉาก หน้าเสาธงนะคะ นี่คือชุดนักเรียน บันไดนี่ถ้าเลิฟซีนลง
บันไล
บันไดนี่ถ้าเลิฟซีนลงนี่คือจบ
เดินได้คนเดียว
เดินได้แค่คนเดียวใครเบียดไม่ได้ นี่คือตอนนี้เราก็ถ่ายตรงหน้า
หน้าเสาธง
ใช่แล้ว บวกสนามเด็กเล่นของเด็กนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปโดนด่า
บวก ตอนนี้นะคะเราก็มารอถ่ายฉากสุดท้ายนะคะ นั่นคือที่โรงอาหาร
โรงอาหาร
มองเพื่อนมองเพื่อนถามไงท่าไหนดีท่าไหนดี ท่าไหนดีวะท่าไหนดี เต้นตามปกติเลย
อันนี้ค่ะเราก็พักทานอาหารว่างค่ะ ดูเล่นอะไรกันไม่รู้ ปัญญาอ่อนมากอ่ะ พี่ข้าวเล่นด้วย
และตอนนี้นะเราก็ปิดกองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝาก MV เพลงครูขอบอกให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
อย่างเล่นอ่ะ
และถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ
ทืบไลท์
กระทืบไหลเดี๋ยวหนูจะกระทืบเจมส์สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้กระทืบ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย